ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมกับไกด์แพทพาเที่ยวตลาดนัดทุกวันเสาร์จ้า ผ้าไหมก็จะมีประมาณเกือบ หกสิบ ร้านค้านะคะ ก็มาซื้อกันด้วยเนาะ ซื้อออนไลน์กันแล้วต้องมาดูพื้นที่กันด้วยจ้ะ จะได้อรรถรสนะคะ จะเป็นผ้าไหมที่ตัดสำเร็จเจ้าเดียวที่อยู่ในตลาดค่ะ ก็คือตัดสำเร็จแล้วแล้วก็แก้ได้เนี่ยแก้ไซส์เป็นผ้าถุงป้ายนะคะ ทางร้านแก้ให้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แบบนี้เลยสำหรับร้านแรกถ้าคุณผู้ชมเดินมาที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์นี่นะคะค่ะนอกนั้นก็จะมีประเกือม <laughs> มีประเกือมมาขายด้วย ประเกือมมาขาย ประเกือมเครื่องเงินสุรินทร์นะคะ ขึ้นชื่อลือเชื่อง ลือชื่อสิลือเชื่องอะไร เชื่องนั่นมันช้างนะเนี่ย เจ้านี่หายไปนานเลยนะคะเนาะใช่ไหม ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เจ้านี่หายไปนาน แล้วก็ผ้าไหมนะคะ จากอำเภอท่าตูมพี่สังวาน เป็นผ้าสบายไหมนะคะ สบายไหม สบายไหม มาไกลจากท่าตูมเลยนะคะ ก็ช่วยมาอุดหนุนกันด้วยเนาะนะคะนี่นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าหน้าร้อนหรือหน้าฝนนะคะ ร้อนจริงๆ แม่สาวไหมไทยนะคะ ผ้าไหมพรีเมียมต้องร้านนี้นะคะ ใช้มือทอใช้ใจด้วย นี่นะคะคนนางชมร้านนี้นางชมจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสะเรนเหลา เย็บไม่ถูกสูตรเย็บไม่เขาถามว่าทำไมต้องทำเป็นรูปช้าง ก็เขาเป็นเมืองช้างเนาะ จะให้ทำอะไรคะ ต้องเป็นรูปช้างนะ วันนี้คุณตา คุณตาหล่อหล่อนะคะ คุณตามาคนเดียวเหรอคะ ยายไปไหนคะ ยายกิมหวนนี่ค่ะ อ๋อ แต่หมายถึงว่าตอนนี้คุณตาขายคนเดียว โอ้ แต่คุณยายมาด้วย โอ้ นี่นะคะ มาช่วยอุดหนุนคุณตาหน่อยนะ อ๋อ มารับไปถ่ายรูป มาอุดหนุนคุณตาคุณยายหน่อยนะคะ ของคุณตาคุณยายเยอะแยะเลย นี่นะคะ ของคุณตาคุณยายเยอะแยะ วันนี้อากาศร้อนมากเลย แม่ค้านะคะ พี่เดียว พี่เดียวเปลี่ยนมุมด้วย <laughs> เพราะว่ามีรถมาจอดขวาง พี่เดียว ทำไมรถมาจอดอย่างนั้นเนาะ ก็เลยมาตรงนี้เลย ไม่มีใครบอกเขามั้งเนาะ เขาก็เลยมาจอด จะจัดงาน ทีนี้ก็เลยแม่ค้าก็ต้องไปอยู่ตามมุมร้าน งงงเบอร์เบอร์กันเลยนะคะตอนนี้ งงเบอร์เบอร์กันอ่าสงสัยร้านนี้จะแจกฟรีมีแต่คนมารุมตรงนี้เนาะ ค่ะ ซื้อผ้าไหมแจกถุงค่ะ ซื้อผ้าไหมแจกถุง ซื้อผ้าไหมแจกถุง แจกความสวยนะคะ มังกรคาบแก้วสวยค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้อยู่นานที่สุด บ่ายสองถึงจะกลับนะคะ อ่ามาดูผ้าไหมน้องน้องอะไรวะ ลืมชื่อแล้วเว้ย น้องอะไรวะ
ชุมพลบุรีก็ได้ค่ะ
เออ น้องเอี้ยง นกเอี้ยงเอ่ย ชุมพลบุรี เป็นงานทอที่สวยมากเลยผืนนี้น่ะ เอ่อ มัน มันเป็น อ่า ลูกแก้ว แต่ว่าลูกแก้วแบบ
แปดตะกอค่ะ
แบบ
ดอกพิกุล
แบบ พิกุล พิ พิกุลเนาะ ลูกแก้วแบบพิกุลเนาะ
ค่ะ
เออ สวยอ่ะ
มีแค่พื้นเดียวค่ะ
มีผืนเดียวใช่ไหม นะมาขยายความให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
จ้ะ
ลายอะไรอ่ะ
เป็นลายตะวันฉายค่ะ
ตะวันฉาย อ่ะ ใครสนใจ ไหมแท้ทอมือจากอำเภอชุมพลบุรี ทอแปดตะกอ
ค่ะ
มีผืนเดียว โอ
มีแค่พื้นเดียวค่ะ
้
ดูค่ะ แปดตะกอจริงๆค่ะ
เออ
นับดูค่ะ เนี่ย
อืม
ถ้าสี่ตะกอดอกเขา
ถ้าหกตะกอกับแปดตะกอดูยังไงอ่ะ
มันต่างกันค่ะ นับเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้กี่ตะกอผืน
อันนี้สี่ตะกอค่ะ
ผืนนี้สี่ตะกอ ให้คุณผู้ชมดูนี่คือสี่ตะกอเนาะ
นี่ค่ะนับดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ มีถึงเนี้ย
อืม
สี่ค่ะ แต่อันนี้มันจะกว้างกว่าเห็นไหมคะ
นี่แปดตะกอแน่นอน
ค่ะ
เป็นลายตะวันฉายด้วย ขยายตะวันฉาย
สองเมตรค่ะ
อ่า ส่วนใหญ่เขาจะประมาณสองเมตร เดี๋ยวนี้ทอ มีเจือย เอ้ย มีหน้านางให้ด้วยเนาะ ผืนนี้เนาะ
เป็นแขนยาวเนาะค่ะ
เออ ตัดตัดเป็นในประมาณชุดแสกได้หนึ่งชุด
ถ้าสูตรได้ไหมคะ
เนาะ สูตรได้ไหมสูตรได้อยู่แล้วค่ะ
ไม่เคยตัด
สูตรได้อยู่แล้ว
เป็นไหมบ้านเครืออันตรงค่ะ
เสื้อหนึ่งตัวได้อยู่แล้ว
สวยมาก
อืม
ยังค่ะ
ยังไม่อาบส่วนใหญ่ร้านน้องเอื้องก็ยังไม่อาบ
แต่ไหม ไหมชุมพลบุรีไม่ผิดหวังค่ะ
นี่
พันแปดร้อยบาทค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นลายตะวันฉายนี่ตะวันฉาย อ่ะยกซิยกสูงสิ อ่ะยกสูงถ้าคุณผู้ชมสนใจทักได้ค่ะมีเบอร์น้องอยู่นะคะ
เป็นการทอที่ยากค่ะใช้ทั้ง
ไม่ค่อยเห็นนะคะเป็นการทอที่ยาก
ใช้ทั้งขาใช้ทั้งแขน
ใช้ทั้งขาใช้ทั้งแขนด้วยบอก
ค่ะ
อ๋อ ตะวันฉายนะคะ คล้ายๆนพเก้าเนาะ เอ่อทอได้สวย นุ่งเป็นหน้านางก็ได้มีหน้านางชั้นหนึ่งนะ โอเค
ที่ยกก็แปดอัน
สวย ที่ยกก็แปดอันนะคะขาสี่อันนะคะนี่คือแปดตะกอนะคะ
ขาสี่อันค่ะ คนจะไม่ค่อยทอค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลง
คนจะไม่ค่อยทอเพราะว่ามันจะหลงเนาะ
ค่ะ แล้วก็ทอเป็นมัดหมี่ด้วย
บอก นี่นะคะผ้าไหมลายมงคล พญานาค
ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้อะไรเลยจริงๆ
เดี๋ยวชมกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ นี่นะคะกำลังมาทำสกู๊ปค่ะ พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า